ไทบ้านอ่ะเขาเว้ากันเบิดบ้านว่าเสี่ยสอนชัยอ่ะมาเสียคนตอนเฒ่า เรื่องอีหยังฮู้บ่ ก็เรื่องที่เสี่ยสอนชัยอ่ะเขาโอนที่ดินให้พริตตี้สาวนั่นเด้ ฮะ เออจำได้บ่เมื่องานเผาศพเสี่ยสอนชัยอ่ะที่เมียเขามานั่งฮ้องไห้ที่งานน่ะ นั่นละก็เพราะเสี่ยเขาโอนที่ดินให้พริตตี้สาว เมียบักจ่อยเป็นพริตตี้
คงไงวะครับย่า
แสดงว่าที่ดินที่อยู่ติดกับเราเป็นของพริตตี้สาวคนนั้นแล้วเหรอ
เออข้อยก็บ่ฮู้ว่าแปลงใด
ถ้าอย่างนั้นเราต้องสืบให้ได้นะว่าเป็นแปลงไหน เพราะถ้าหากว่าเป็นแปลงที่ติดกับที่ดินของเราแล้วก็ การตายของย่าเสี่ยสอนชัยและบักจ่อยต้องเกี่ยวข้องกันแน่ๆเลย
ถ้าเป็นแบบนั้น ยายต้องถูกฆาตกรรมชัวร์
มาหาใครคะ
พี่จ่ายพี่มาสิงผมเร็ว เร็วๆสิพี่ สิงเลย
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณ คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณ คุณ
เหมียวนี่ไอ้เอง
นี่เล่นอะไรเนี่ย ปล่อย
เหมียวจ๋าไอ้เองซอยไอ้แน่
ถ้ายังไม่ปล่อยมือจากฉันฉันจะแหกปากจริงๆด้วยปล่อย
โอ้ คนดีรู้ไหม ใคร จะบ้า รักน้องยามดังชีวิตมาผิดหวัง เหมียวจำได้บ่เพลงนี้นะอ้ายร้องเพลงจีบเหมียวใหม่ๆมีแค่เฮาสองคนเท่านั้นที่หูจักเพลงนี้
บอกไปให้หมดเลยว่าเหมียวมีไฟฟ้าที่ไหนบ้าง
เหมียวมีไฟที่โค่นขาหนีบข้างซ้าย และมีแผลเป็นเล็กๆที่ก้นซ้ายเพราะว่าเหมียว นั่งทับก้อนที่ทานไฟที่ติดไฟอยู่โดยบ่ฮู้โต ก็เลยเป็นแผลเป็นมาฮอดปัจจุบันนี้ อีหลาดากไล่ของอ้าย
พี่จอย พี่จอยจริงๆด้วยอะพี่จอยของเหมียวพี่จอยเหมียวคิดถึงพี่จอยที่สุดเลยพี่จอย พี่จอยจ๋า
เหมียวบอกอ้ายได้บ่ไผเป็นคนสั่งฆ่าอ้าย ฆ่าเพราะอีหยัง เกี่ยวกับที่เสียสอนชัยโอนที่ดินให้เหมียวแม่นบ่ เหมียวจ๋าเสียสอนชัยโอนที่ดินที่ติดกับร้านส้มตำให้เหมียวแม่นบ่
คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากอะ
แล้วเหมียวสิปล่อยให้อ้ายเป็นผีสัมภเวสีเร่ร่อน แบบนี้บ่
ถึงรู้ไปพี่ก็ทำอะไรไม่ได้อะ ปล่อยวางแล้วก็ไปเกิดเถอะนะพี่เหมียวจะคอยทำบุญส่งไปให้ แล้วก็อย่ามาสิงร่างผู้ชายคนนี้อีก เพราะพี่จะทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นอันตรายถึงชีวิต พี่จอย พี่จอย
ผมกรณ์ เป็นหลานของป้าดอนปากแดงครับ ที่ผมเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ และยอมให้พี่จ่อยเข้าสิง ก็เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับการตายของย่าของผม คุณช่วยบอกผมได้ไหมว่าการตายของพี่จ่อยเสี่ยสอนชัยแล้วก็ป้าดอนปากแดงตายเพราะโดนฆาตกรรมใช่ไหม
ถ้าคุณไม่อยากถูกฆ่าตายเหมือนสามคนที่คุณพูดมา ก็อยู่ให้ห่างจากเรื่องนี้แล้วก็อย่ามาที่นี่อีก
นี่แปลว่า ย่าของผมถูกฆาตกรรมจริงๆใช่ไหมครับ